ในอดีตนานมาแล้ว เมื่อเอ่ยถึงชื่อข้าวเสาไห้ ผู้คนในแถบภาคกลางทั้งผู้บริโภค พ่อค้า และเจ้าของโรงสี ต่างรู้จักกันดีว่าเป็นข้าวที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในท้องตลาด ข้าวชนิดนี้ไม่ได้มีชื่อกำเนิดในอำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรี แต่หากมีชื่อเรียกจริงๆว่าข้าวพันธุ์เจ๊กเชย
เสาไห้สายพันธุ์ พี ที ที ซี ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง นี้ถือเป็นผลลัพธ์อันน่าภาคภูมิใจจากความพยายามในการอนุรักษ์และพัฒนาพันธุ์ข้าวพื้นเมือง โดยมีจุดเริ่มต้นจากการรวบรวมพันธุ์ข้าวเจ๊กเชย ดั้งเดิมจากเกษตรกรในจังหวัดสระบุรีกว่า สามสิบสี่ ตัวอย่างก่อนจะถูกนำมาคัดเลือกและปรับปรุงพันธุ์ที่ศูนย์วิจัยข้าวปทุมธานีอย่างพิถีพิถัน
ข้าวเสาไห้จังหวัดสระบุรี เป็นข้าวพื้นถิ่นที่มีชื่อเสียงและสะท้อนอัตลักษณ์ของชุมชน ด้วยคุณภาพของเมล็ดข้าวและภูมิปัญญาท้องถิ่น การนำข้าวเสาไห้มาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ ช่วยเพิ่มมูลค่าให้สินค้า เช่นข้าวสารบรรจุถุง ไม่เพียงเพิ่มมูลค่าให้สินค้า แต่ยังสะท้อนอัตลักษณ์ของชุมชน
ข้าวเสาไห้คือข้าวเจ้าพันธุ์พื้นเมือง เจ๊กเชย ที่มีชื่อเสียงจากอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรี จุดเด่นคือหุงขึ้นหม้อเมล็ดเรียวยาวร่วนไม่เกาะเป็นก้อนทำให้เหมาะกับร้านอาหารประเภทข้าวแกง ข้าวผัดและอาหารจานเดียวเพราะทนความร้อนได้ดีไม่แฉะง่ายและข้าวเก่าก็ยังคงคุณภาพดีไม่บูดเสียง่าย สองศูนย์หนึ่งเก้า หนึ่ง เป็นข้าวเมล็ดเรียวยาวความยาวเฉลี่ย เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร ให้ผลการสีเป็นต้นข้าว ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และมีอะมิโลสค่อนข้างสูง ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ข้าวสุกขยายตัว หนึ่งจุดหกถึงหนึ่งจุดแปด เท่าเมื่อเทียบกับข้าวพันธุ์กขยี่สิบเจ็ด ซึ่งมีเมล็ดยาว เจ็ด ข้าวเสาไห้คือข้าวพื้นเมืองที่มีชื่อเสียงของประเทศไทย โดยมีรายละเอียดสำคัญดังนี้ แหล่งกำเนิด อำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรี ลักษณะเมล็ด เมล็ดยาวเรียวสีขาวใส เมื่อหุงสุกแล้วเมล็ดจะร่วนนุ่มไม่แฉะกลิ่นและรสชาติ มีกลิ่นหอมอ่อนๆเป็นเอกลักษณ์ รสชาติอร่อยเหมาะกับอาหารไทยหลายชนิดการปลูก ปลูกมากในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำป่าสัก อาศัยน้ำหลากตามธรรมชาติทำให้ข้าวมีคุณภาพดีการใช้งาน นิยมนำมาหุงรับประทานทำข้าวสวยข้าวมันข้าวผัดและใช้ในร้านอาหารไทยความสำคัญ ข้าวเสาไห้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสินค้า จี ไอ สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของจังหวัดสระบุรี สะท้อนถึงคุณภาพและอัตลักษณ์ท้องถิ่นข้าวเสา ข้าวเสาไห้ หรือข้าวพันธุ์เจ๊กเชย เป็นข้าวเจ้าพันธุ์ไทยคุณภาพดี มีเมล็ดเรียวยาวผิวเลื่อมมันเมื่อหุงสุกจะร่วนไม่แฉะเป็นตัวหุงขึ้นหม้อและทานกับข้าวแกงอร่อยมากเพราะเสียยากและมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว ที่มาของชื่อมาจากอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีซึ่งเป็นแหล่งปลูกหลัก ลักษณะเด่น เมล็ด เรียวยาวมีความเลื่อมมัน เนื้อสัมผัส